อัลเฟรดนะครับเรียกได้ว่าเป็น deck ราชาอัศวินครับที่ผมไม่คิดเลยว่าการมาถึงของ sub รอบนี้ที่ตอนแรกผมมองว่าแบบโอ้โหมันก็เล่นกับอัลเฟรดไม่น่า work เท่าไหร่ครับนอกจากมาตีเล่นนะครับก็คือแกนสล็อตนั่นเองนะครับผมแกนสล็อตถ้าเกิดมันถูกทิ้งใน turn ของเราครับเราสามารถที่จะ search การ์ดที่มีคำว่า Blaster Blade อยู่ในชื่อการ์ดขึ้นมือได้ครับแล้วก็เตะมันกลับใต้กองแล้วก็สับนะครับผมแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นครับเมื่อมันตีครับถ้าเกิดเรามี Blaster Blade ใน soul แล้วแถวหน้าไม่มีการ์ดที่ชื่อเหมือนมันนะครับจะสามารถที่จะทำให้มัน power ปัด 5,000 ต่อเกรดของ vanguard อีกฝ่ายได้ครับก็คือเริ่มก่อนมันจะปัดหมื่นเริ่มหลังมันจะปัด 15,000นะครับและเราก็สามารถทำให้มัน critical บวก1ได้ครับถ้าเกิดทำให้ critical มันบวก1ก็เตะมันกลับใต้กองนะครับแล้วก็หยิบ Blaster Blade จาก soul หรือ drop ก็ได้นะครับขึ้นมือนะครับผมซึ่ง Blaster Blade นี้ก็คือล็อกเป็น Blaster Blade เลยนะครับซึ่งพอเห็นแบบนี้ครับก็เท่ากับว่า Alfred นะครับจะมีตัวตีที่สามารถวน call ได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับผมเพราะว่าไอ้แกสล็อตมันกลับใต้ deck ใช่ไหมแล้วก็ใช้ skill ของ Alfred ใน turn ต่อๆไปเพื่อที่จะ call มันกลับมาใหม่ได้แล้วก็วนมันตี2 cri เรื่อยๆเรื่อยๆได้นั่นเองครับแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นครับบล็อก 12 นี้ Alfred ก็มี sub ใบใหม่มานะครับเรียกได้ว่าทำให้หลายๆคนนะครับประหยัดเงินซื้อ Dissection Angel ขึ้นเยอะครับกับตัวหงาย dam ตัวใหม่นะครับที่มีความสามารถนะครับก็คือมันเป็นตัว boost หมื่นได้ถ้าเกิดมันลง rear จากมือนะแล้วถ้าเกิดเราไม่หงาย dam ใน turn นี้สามารถ soul blast 2หงาย dam ได้ครับและก็สามารถที่จะ intercept จากข้างหลังได้ด้วยนะครับผมก็โดยรวมถือว่าเป็นการ์ดหนึ่งใบที่ผมว่าเก่งอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับใครหลายๆคนที่อยากเล่น Alfred นะครับแล้วก็ไม่อยากเสียเงินซื้อ Dissection Angel ใบนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ระดับหนึ่งเลยนะครับผมก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวเรามาดู deck profile ของ Alfred เวอร์ชันของผมกันเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะเก่งแกร่งขึ้นมากแค่ไหนครับ โอเคนะครับ เรามาเริ่มที่ ride deck กันเลยครับ กับ Alfred นะครับ Blaster Blade Tenquilia Wingao Brave และสุดท้ายก็คือ Ride Deck Crest นั่นเองนะครับผม Ride Deck Crest จะได้ก็ต่อเมื่อเราทำการ ride ครับ ให้เอาการ์ดนี้จากใน ride deck ไปแปะใน Crest Zone เริ่มหลังชาร์จ 3 จี้ครับ โดยเรามีจี้สูงสุดได้ 10 หน่วยไม่สามารถเกินได้มากกว่านี้ครับ และทุกๆ ride phase จะชาร์จ3 Energy ครับ และมี Text Act once per turn จ่าย7จั่ว1นั่นเองนะครับผม Wingao Brave ครับถ้าโดน ride ทับเริ่มหลังจั่ว1ครับส่วน Tenquilia ครับถ้าเกิดโดนเกรด2 ride ทับครับโชว์การ์ดบนมือที่มีเกรดต่างกัน 3 เกรดครับจากนั้นเปิด top deck 5ใบครับและ call unit การ์ด1ใบครับที่เป็นเกรด 1 หรือต่ำกว่า call ลงช่อง rear guard ครับจากนั้นสับกองครับถ้าเกิด call ไม่ได้ครับให้ call การ์ดใบนี้ลงช่อง rear guard แทนครับแล้วก็ Blaster Blade ครับเมื่อเข้าสู่ช่อง vanguard CB1 retire rear guard ของอีกฝ่าย1ใบครับถ้า retire ไม่ได้ได้จั่ว1แล้วก็เมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard ครับ CB1 ครับเลือก rear guard อีกฝ่ายที่เป็นเกรด 2 หรือสูงกว่า1ใบแล้วก็ทำการ retire ทิ้งครับและสุดท้ายจำท้ายสุดครับก็คือเจ้าราชาอัศวินอัลเฟรดครับ con vanguard ครับจนจบ turn นี้ครับ unit นี้จะไม่สามารถถูก boost ได้ครับและถ้าเกิดใน soul มี Blaster Blade อยู่ครับต่อ rear guard ของเราทุกๆ1ใบครับ unit นี้ power บวก 2,000 ครับและถ้าเกิดสมมติว่า unit นี้ครับ power บวกไป 8,000 ขึ้นไป และ vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรด 3 หรือสูงกว่าครับ unit นี้จะได้รับ critical บวก 1 ครับผม และมี text act vanguard once per turn จ่าย3 energy ครับ ค้นหาการ์ดของเรา 1 ใบครับที่เป็น clan Royal Paladin ที่เป็นเกรด 3 หรือต่ำกว่าครับ call ลงช่อง rear guard จากนั้นสับกองครับเลือกค่า cost auto ของ unit ตัวนั้น 1 อย่างครับจนจบ turn นี้ครับค่า cost จะลดลง 1 CB ครับผมแล้วก็เทคสุดท้ายครับ auto vanguard once per turn ครับเมื่อนี้โจมตีครับ CB1 ครับเลือก rear guard ของเราที่เป็น clan Royal Paladin 1ใบทำการ stand ครับถ้า vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรด 3 หรือสูงกว่าครับก็จะ stand 2ใบแทน 1 ใบนั่นเองนะครับผมแน่นอนว่าเล่น ride line นี้ก็ work ที่สุดแล้วนั่นเองครับผมเพราะว่า deck เราอ่ะมันค่อนข้างจะใส่เกรด1ค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยเล่น ride line เทนฟิเลียครับเผื่อเรา call เซลกอน call โคโค่อะไรเงี้ยเราก็จะ call มาได้นะครับแต่แน่นอนว่าถ้าเกิดเล่น ride line นี้ผมต้องดักไว้ก่อนนะครับถ้าสมมติว่าเราทิ้งแกนสล็อตเพื่อ ride จากเทนฟิเลียเป็นมิงเกาเวฟอะแกนสล็อตกด text ได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดเราทิ้งแกนสล็อตในการ ride นะครับจาก Blaster Blade เป็นเทนฟิเลียแกนสล็อตจะกดเทคไม่ได้ครับเพราะว่ามันต้องเห็น vanguard ของเราเป็น Royal Paladin ก่อนนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ดักไว้ก่อนครับถ้าเกิดใครจะเล่น ride line นี้นะครับต่อมาที่เกรด3ใน deck เราครับก็เริ่มที่นี่เลยครับกับราชาอัศวินอัลเฟรดติดไป 3 ใบครับ text con vanguard ครับจนจบ turn ของเราครับ unit นี้จะไม่สามารถถูก boost ได้ครับและถ้าเกิดใน soul มีการ์ดที่ชื่อว่า Blaster Blade อยู่ครับต่อ rear guard ของเราทุกๆ1ใบครับ unit นี้ power บวก 2,000 ครับและถ้าเกิด power ของ unit นี้เพิ่มขึ้น 8,000 ขึ้นไปครับและ vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรด3หรือสูงกว่า unit นี้ critical บวก1ครับแล้วก็มี text act vanguard once per turn จ่าย3 energy ครับค้นหาการ์ดจาก deck ของเรา1ใบที่เป็น clan Royal Paladin ที่เป็นเกรด3หรือต่ำกว่าครับแล้วก็ call การ์ดใบนั้นลงช่อง rear guard จากนั้นสับกองครับจากนั้นครับเลือกค่า cost auto ของ unit ตัวนั้น1 skill ครับค่า cost นั้นจะลดลง 1 CB ครับผมแล้วก็มี text auto vanguard once per turn ครับเมื่อ unit นี้โจมตีครับ CB1 เลือก rear guard ของเราที่เป็น clan Royal Paladin 1ใบทำการ stand ครับแต่ถ้า vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรด3หรือสูงกว่าครับให้ stand 2ใบแทน 1 ใบนะครับผมพูดง่ายๆครับก็คือเริ่มก่อน 4 wave เริ่มหลัง 5 wave นั่นเองนะครับแล้วก็มี skill สุด iconic ที่มันจะไม่สามารถถูก boost ได้ครับแล้วก็จะบวก 2,000 ต่อ rear guard ของเราครับถ้ามี rear guard 5ใบก็บวกหมื่นเลยนะครับผมแล้วก็เริ่มหลังก็จะตี2 cri และที่สำคัญ skill ที่เก่งของมันมากๆครับก็คือสามารถที่จะ call Royal Paladin 1ใบลงช่อง rear guard ได้นะครับแล้วก็ค่า cost ของมัน1 skill จะลดลง 1 CB ครับซึ่งก็เผื่อในเคสนะครับที่เรา call เจ้าซิงเซเวอร์อย่างเงี้ยจาก skill ของ Alfred นะครับค่า cost ในการปัดพลังนะครับก็จะ free cost ไปเลยนั่นเองครับหรือถ้าเรา call เซโร่มาครับเราก็จะสามารถเลือกได้ครับว่าจะให้ skill free cost ของมันอย่างการจั่วการ์ด1ใบหรือ skill ตอนมันลุกนะครับจะลดลง 1 CB นะครับก็คือเป็น free cost นั่นเองครับสำหรับ text ห้าม auto แล้วก็ text จั่วนะครับก็เลือกมาหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับผมเก่งมากๆเลยครับกับ Alfred ใส่3ใบมา persona นะครับเกรด3ไปต่อมาครับก็แน่นอนอยู่แล้วครับ Soul Saver Dragon เวอร์ชันของวาจิรัวนะครับ text con ครับการไม่เยอะถือว่าเป็น Soul Saver Dragon ครับแล้วก็ con rear guard ครับจนจบ turn ของเราครับถ้า vanguard ของเรามีคำว่า Alfred อยู่ในชื่อการ์ดที่เป็นเกรด 3 หรือสูงกว่าครับ unit นี้ power ปัดอีก 5,000 ครับและถ้าเกิด vanguard ของอีกฝ่ายครับเป็นเกรด 3 หรือสูงกว่าครับการ์ดใบนี้จะได้รับ text ข้างล่างทั้งหมดครับ text แรก auto แถวหน้าช่อง rear guard ครับเมื่อเริ่มต้น Battle Phase ครับ CB1 ครับเลือก unit ของเรา 3 ใบจนจบ turn นั้น unit เหล่านั้นได้รับ power ปัดอีก 5,000 ครับแต่ถ้าเกิดเรา persona ride ใน turn นี้ครับก็จะเลือก unit ทั้งหมดแทนเลือก unit 3 ใบครับแล้วมี text auto rear guard ครับเมื่อนี้ทำการโจมตีครับถ้าเกิด unit นี้ stand จากความสามารถของ vanguard ของเราครับและถ้าเกิดใน turn นี้ rear guard ของเรายังไม่เคย drive check นะครับทำการ soul blast การ์ดที่มีชื่อว่าราชาอัศวินอัลเฟรดครับและจนจบ battle นี้ครับ unit นี้จะถูกปรับ drive เป็น 1 และสามารถ drive check ได้นะครับก็โดยรวมกันไปเนี้ยความเก่งของมันก็อย่างที่หลายๆคนรู้กันดีครับว่าถ้า van เราเป็นอัลเฟรดเกรด3มันก็จะตี 28 เพอมาก็ 28 นะครับผมและ text ส่วนใหญ่ที่ใช้ตอนเริ่มหลังครับก็คือ text ในการที่มันจะปัด pile unit 3ใบนะครับถ้าเพอมาก็คือปัดได้ทั้งบอร์ดนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆครับถ้าเกิดเรา call จาก skill Alfred skill นี้ก็จะเป็น free cost เลยนั่นเองนะผมแล้วก็ text auto rear guard ครับที่เมื่อมันโจมตีครับและถ้าเกิดมันลุกมาจากความสามารถของ Alfred นะครับก็สามารถ soul blast Alfred ทิ้งได้ เพื่อที่มันจะ drive check ได้1 drive ก็ทำให้เพิ่มโอกาสที่เราจะ drive check ได้อีกรอบหนึ่งครับซึ่งเราต้องเพอติดก่อนนั่นเองนะครับผมในวันที่ลดไป 3 ใบนะครับเพราะว่าใน list ในรอบนี้ครับเราใส่แกนสล็อตเพิ่มเข้ามาครับทำให้เราต้องลด ratio ของมันลงครับแถมการ์ดนี้ effective ตอนเริ่มก่อนไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับส่วนใหญ่มันจะมีตอนเริ่มหลังกับ turn persona ซะมากกว่าครับก็เลยลดมันเหลือแค่ 3 ใบครับผมเกรด3ใบต่อมาที่ใส่ใน deck นี้ครับก็คืออัศวินผู้โดดเดี่ยวแกรนสล็อตครับติดไป 3 ใบครับ text con ครับถ้า vanguard ของเราเป็น clan Royal Paladin ครับและเราไม่มีการ์ดใน G Zone เลยครับเราจะได้รับทุก text ครับ text แรกครับเมื่อการ์ดใบนี้ถูกทิ้งใน turn ของเรานะครับทำการเอาการ์ดใบนี้กลับเข้าใต้ deck ครับและค้นหาการ์ดที่มีคำว่า Blaster Blade อยู่ในชื่อการ์ด1ใบครับเอาขึ้นมือครับจากนั้นสับกองครับและ text auto rear guard ครับวินีโจมตีครับถ้าเกิด rear guard ที่อยู่แถวหน้าของเรานะครับไม่มีชื่อเหมือนกับ unit นี้ครับและใน soul ของเรามี Blaster Blade อยู่ครับต่อเกรดของ vanguard อีกฝ่ายทุกๆ 1 เกรดครับ unit นี้จะ power บวก 5,000 จนจบ battle ครับและจนจบ battle นี้ครับเราสามารถเลือกให้ unit นี้ critical บวก 1 ได้ครับถ้าทำนะครับเมื่อจบ battle ให้เอาการ์ดใบนี้เตะกลับใต้กองครับแล้วก็ค้นหาการ์ดที่มีชื่อว่า Blaster Blade ครับจาก soul หรือ drop 1 ใบขึ้นมือนั่นเองนะครับผมเอาตรงๆนะครับถ้าเล่นกับ Majesty skill มันค่อนข้างจะพลิกแพลงได้เยอะกว่าครับเพราะมัน search กับ Blaster Blade The Vanguard ได้ และรวมถึงการ search Blaster Blade ได้ แต่ว่าทำไมผมถึงเอาใส่ deck นี้นะครับเพราะว่าไอ้การ์ดใบนี้ครับตอนมันเล่นใน play เริ่มก่อนมันค่อนข้างที่จะ effective กว่าเจ้า Soul Saver อย่างมากเลยนั่นเองนะครับผมก็เพื่อในเคสนะครับที่เราเริ่มก่อนนะครับแล้วเรามีเซโร่อยู่ในสนามครับเราก็เลือก call แกนสล็อตมานะครับเพื่อเป็นตัวตีให้กับเราได้นั่นเองนะครับเมื่อตีแล้วก็เรา pressure ให้มันบวก1 cri ตั้งแต่ตอนเริ่มก่อนใช่ไหมครับเตะกลับใต้กองแล้วก็สามารถที่จะเอา Blaster Blade นะครับจาก drop หรือ soul ของเราขึ้นมือได้ครับแต่ผมแนะนำให้หยิบจาก drop ดีกว่านะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวอัลเฟรดเราเล่นไม่ได้ครับอัลเฟรดเราจะเป็นวานิลาทันทีนะครับผมเก่งมากๆครับเป็นสุดยอดตัวตีนะครับเริ่มก่อนมันก็จะตีออก 23 นะครับเริ่มหลังก็จะตีออกอยู่ที่ 28 ไม่รวมเพอนะครับถือว่าเป็นการที่บ้ามากๆครับผมและที่สำคัญนะครับเราสามารถเอามาทิ้ง ride เพื่อเสิร์ฟ Blaster Blade ขึ้นมือเป็น shield 5 บาทได้นั่นเองครับและตอนที่เรา play call แกนสล็อตมาตี2 cri นะครับเตะกลับใต้กองเราก็สามารถวน Blaster Blade ที่เป็น shield 5 บาทใบนั้นขึ้นมือได้ครับเกรด2ใบต่อมาที่ใส่ใน deck นี้ครับก็คือเจ้าแกลาทินครับติดไป 4 ใบนะครับผม text con ครับการ์ดนี้จะถือว่าชื่อเป็นอัศวินแห่งความเงียบกาลาทินครับและมี text auto ครับถ้า vanguard ของเราเป็น clan Royal Paladin ครับจะสามารถจ่ายค่า cost ของการ์ดใบนี้เป็น Energy Blast 3 ได้ครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard ครับถ้าเกิดสมมติว่าในสนามของเราครับไม่มี rear guard ที่ชื่อเหมือนกับ unit ใบนี้ครับจะสามารถ CB 1จั่ว1ได้ครับแต่ว่า deck นี้ van เราเป็นอัลเฟรดก็คือจ่าย3 จี้จั่วได้นั่นเองนะครับแล้วก็มี text auto rear guard ครับเมื่อ unit นี้โจมตีใส่ unit เกรด3หรือสูงกว่าครับจนจบ battle นี้ unit นี้ power ไปอีก 5,000 ครับแต่ถ้าเรามี unit 4ใบหรือมากกว่าในสนามครับ Unit นี้จะปัดหมื่นแทนปัด 5,000 ครับ และมี text auto rear guard once per turn ครับ เมื่อนี้ทำการโจมตีครับ ถ้าเกิด vanguard ของเราเป็น clan Royal Paladin ครับ และใน turn นี้เราทำการ persona ride ครับ และ unit นี้ถูก stand จากความสามารถของ vanguard ของเรานะครับจะ CB1 ได้และจนจบ battle นี้เมื่อ unit นี้โจมตีครับ อีกฝ่ายจะไม่สามารถใช้ความสามารถ auto ของการ์ดได้นั่นเองนะครับผมนั่นเรียกว่าการ์ดใบนี้ก็เก่งเหมือนกันครับ ก็คือลงมาจั่วนั่นเองนะครับผม แล้วก็ใน play เริ่มหลังครับก็จะเป็น text เหมือนเทสฟอร์เลยก็คือเมื่อตีนะครับถ้ามี unit 4ใบ up ในสนามก็คือบวกหมื่นครับแต่ถ้าเกิดไม่ถึง 4 ใบก็จะปัด 5,000 ก็เป็นตัวตี 15 per มา 25 ได้นะครับหรือถ้าเกิด condition มันครบก็เป็นตัวตี 20,000 per 30,000 ได้นะครับและที่สำคัญครับตอนมันลุกมาจาก text Alfred แล้วก็ตอนมันตีครับเราสามารถที่จะ CB1 ได้เพื่อที่จะทำให้อีกฝ่ายครับห้าม auto ครับซึ่งห้าม auto ในที่นี้ก็คือ text auto ทุกอย่างครับรวมถึงกับ text ของ PG ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งเอาจริงๆนะครับในเคสที่เราเล่น Alfred แล้วเรา call Zero มาส่วนใหญ่เราก็จะกด text auto ฟรีของเจ้าไอ้ห้าม auto ซะมากกว่านั่นเองครับตอนที่เรา call Zero ลงมาจาก text Alfred นะเรียกว่าเป็นการ์ดอีกหนึ่งใบที่เป็นสุดยอดตัวตีให้กับเรานั่นเองครับผมเกรด2ใบต่อมาที่ใส่ใน deck นี้ครับก็คือ Blaster Blade ครับติดไป 2 ใบครับเทคอย่างที่ผมได้บอกไปครับเมื่อเข้าสู่ช่อง van CB1 retire rear guard อีกฝ่าย1ใบครับถ้า retire ไม่ได้ได้จั่ว1และเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard ครับ CB1 ครับเลือก rear guard อีกฝ่ายที่เป็นเกรด2หรือสูงกว่า1ใบทำการ retire unit ตัวนั้นครับเหตุผลที่ติด Blaster Blade ใน deck นี้ครับเพราะว่ามันจะเพิ่ม option ในการ search ให้กับแกนสล็อตนั่นเองครับใน turn ที่เราทิ้ง ride แกนสล็อตไปนะครับก็เอาแกนสล็อตเตะกับใต้กองเพื่อที่เราจะ search Blaster Blade ขึ้นมือได้นั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าหน้าที่มันมีแค่นี้แหละครับหรือถ้าเกิดสมมุติว่าในเคสที่เรา call มาจาก skill Alfred นะครับมันก็จะสามารถ retire board ฟรีได้ครับเพราะว่าเราเลือกค่า cost auto มันลดลง1 CB นั่นเองนะครับผมเกรดหนึ่งไปต่อมาที่ใส่ใน deck นี้ก็ขอเริ่มที่ Cycle 3,000 Encounter ก่อนเลยครับกับ Battle Sister Coco ครับติดไป 4 ใบครับถ้าเป็นการของเรามีแค่ clan เดียวครับและเราไม่มีการให้ G Zone เลย เราจะได้รับ text ทุก text ครับ text แรกเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard ครับเอามือ 1 ใบเข้า soul เปิด top deck 2ใบครับ1ใบขึ้นมือ 1 ใบจะเอาไว้ top deck หรือเอาเข้า soul ครับถ้าเลือกนำเข้า soul จนจบ turn นี้ unit นี้ปัด power อีก 5,000 ครับและ text คอน rear guard กับ Guardian Circle ครับถ้าไม่เกิดอีกฝ่ายเป็นเกรด3หรือสูงกว่าครับและอีกฝ่ายนะครับทำการ drive check หรือ damage check เจอ trigger นะครับ unit นี้จะ power บวกหมื่น shield บวกหมื่นนั่นเองครับผมตอนนี้มันเป็น the แบกของ deck clan ที่ไม่มี G Zone เลยก็ว่าได้ครับผมเพราะว่าเทคของมันขอแค่ลงมาเอามือหนึ่งใบเข้า soul ก็คือเปิด top 2นะครับเราจะสามารถที่จะเอาเลือกเติม soul ได้หรือแปะ top deck นะครับถ้าเติม soul ก็กลายเป็นตัวตี 13 ได้ครับและที่สำคัญครับไอ้ play ตอนที่ vanguard อีกฝ่ายครับเป็นเกรด3หรือสูงกว่าครับถ้าอีกฝ่ายครับ drive โมเป็น trigger หรือเจ็บโมเป็น trigger ครับไอ้นี่ก็กลายเป็น shield 15,000แล้วก็กลายเป็นตัว boost 18ได้ด้วยนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งใบนะครับที่เก่งมากๆครับสำหรับ deck Alfred นะครับเป็นตัว boost แรงแล้วก็เป็นตัวที่ช่วยเติม soul ให้เราเอา soul มาใช้สิ้นเปลืองได้นั่นเองครับผมเกรดหนึ่งใบต่อมาที่เป็นสามัญนะครับ the แบกนะครับก็คือเซลกออนติดไป 4 ใบครับ text auto rear guard ครับเมื่อจบ battle ที่ unit นี้ทำการ boost ครับถ้าเรามี rear guard มากกว่าอีกฝ่ายครับหรือเราได้ออเดอร์ใน turn นี้ครับจนจบ battle อยู่นี้ power ปัดอีก 5,000 ครับแล้วเมื่อจบ battle ครับทำการ retire การ์ดใบนี้ครับเปิด top deck 2ใบ1ใบขึ้นมือ1ใบใต้กองใบนี้ผมพูดมาจะ 2 ปีแล้วนะครับกับความเก่งของมันครับก็คือเป็นตัว boost 13 ต้นเกมนะครับขอแค่เรามี rear มากกว่าอีกฝ่ายครับและเมื่อ boost เสร็จก็สามารถระเบิดมันได้เพื่อที่จะเอา1ใบขึ้นมือ1ใบใต้กองครับก็เป็นการฟาร์มมือของเรานั่นเองครับผมเรียกได้ว่าเล่นกับอัลเฟรดในตอนต้นเกมก็ถือว่าดีมากๆนะครับสำหรับเซลกอนก็ติดไป 4 ใบเลยนั่นเองนะครับเกรดหนึ่งใบต่อมาที่ใส่ใน deck นี้ครับก็เป็นของใหม่จาก box 2 นะครับผมถ้า vanguard ของเราเป็น clan Royal Paladin ครับการ์ดใบนี้จะถือว่าเป็น clan Royal Paladin ครับผมก็คือสามารถ search ได้นะครับถ้าเกิดมีใบไหน search Royal Paladin นะครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard จากบนมือครับถ้า vanguard ของเรามีคำว่า Alfred อยู่ในชื่อการ์ดที่เป็นเกรด3หรือสูงกว่าครับจะจบ turn นี้ unit นี้ power ปัดอีก 2,000 ครับและถ้าเกิดเราไม่เคยหงาย dam ใน turn นี้ก็ soul blast 2หงาย dam 1ครับแล้วก็มี text con rear guard ครับถ้า vanguard ของเราเป็น clan Royal Paladin ครับ unit นี้จะสามารถ intercept ได้ครับและสามารถ intercept จากแถวหลังได้แน่นอนความเก่งของมันครับก็คือเป็นตัว boost หมื่นตีหมื่นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราไม่เคยหงาย dam ก็ soul blast 2หงาย dam ได้นะครับผมแต่ว่าอีกเทคนิคที่ผมมองว่าเก่งจริงๆนะครับเพราะว่าด้วยความที่ deck Alfred นะครับมันไม่มีตัวที่ call หลัง Alfred แล้วมัน work จริงๆนะครับไอ้นี่ก็มากลบจุดอ่อนให้ดีเหมือนกันครับถึงแม้เราจะไม่ได้ให้มันเป็นตัว boost หมื่นนะครับแต่อย่างน้อยก็คือเอามาเป็นเป้า intercept จากแถวหลัง shield 5,000 ได้นั่นเองครับก็ถือว่าไม่แย่ขนาดนั้นนั่นเองนะครับผมแต่อยู่อย่างเดียวก็คือ text หงาย dam มันยากเหลือเกินครับมันต้องลงจากมือแล้วก็ soul blast 2ด้วยนะครับเรียกได้ว่าไอ้ดินเรนะครับข้อจำกัดยังไม่เยอะเท่านี้นะครับเพราะว่าดินเดนมันลงจากไหนก็ได้ครับไอ้นี่ต้องลงจากมือก่อนนะครับแต่ว่าสิ่งที่ทดแทนมานะครับก็คือมันสามารถ intercept จากหลังได้นะครับซึ่งในเคสนี้ถ้าเกิดเผื่อใครมีงบจริงๆ ก็ติดใบนี้ไว้สักใบหนึ่งหรือ 2 ใบก็ได้ครับและอีกสล็อตที่เหลือนะครับก็ใส่เป็น Dissection Angel ก็ได้นะครับ Dissection Angel นะครับมันสามารถหงาย dam ตอนไหนก็ได้ต่อเมื่อเราได้เช็คได้ trigger ใช่ไหมก็ soul blast 2หงาย dam ได้เลย ซึ่งมันกดง่ายกว่าเจ้าตัวนี้เยอะนะครับผมแต่ว่าไอ้ตัวนี้ผมที่ใส่มาครับเพราะว่ามันจะมาช่วยเพิ่ม option ในการ call Royal Paladin ลงบอร์ดได้ด้วยครับเพราะว่าไอเนี้ยมันเขียนไว้ว่าถ้าวันเราเป็น Royal ไอเนี้ยจะถือเป็น Royal ใช่ไหมก็คือเราสามารถ call จาก skill Alfred ได้นะครับผมใบต่อมาครับก็คือ PG ไม่ทิ้งมือติดไป 3 ใบครับเมื่อเข้าสู่ช่อง Guardian ครับเลือก unit ของเรา1ใบ unit นั้นจะไม่ถูกฮิตจนจบ battle ครับแต่ถ้ามีมือ 2 ใบหรือมากกว่าเราต้องเลือกทิ้งการ์ดบนมือ1ใบครับสมมุตินะครับว่าเรามีมือ 2 ใบครับก็คือ PG ใบนี้กับมืออะไรไม่รู้ครับแล้วเราปา PG ใบนี้ไปกาเราไม่จำเป็นต้องทิ้งการ์ดบนมือไปค่า cost ของ PG นั่นเองนะครับผมกับใบต่อมาครับก็คือ Elementaria Sensitive Version Triple Drive ครับถ้า vanguard ของอีกฝ่ายมีความสามารถ Triple Drive ครับเราไม่จำเป็นต้องทิ้งการ์ดบนมือเป็นค่า cost ของ Blitz Order ใบนี้ครับถ้า vanguard ของเราครับเป็นเกรด3หรือต่ำกว่านะครับผมทิ้งการ์ดบนมือ1ใบเลือก unit ของเรา1ใบ unit นั้นจะไม่ถูกฮิตจนจบ battle ครับเป็น PG นะครับของ Blitz Order เหมือนกันพวกการ์ดจากมือของ2ใบห้าม Sentinel ห้ามเกตนั่นเกตนิกานั่นเองนะครับผมต่อมาที่ออเดอร์ใบอื่นใน deck เราครับก็ขอเริ่มที่ Regalis Peace ก่อนเลยครับกับ Heart Blaze นั่นเองนะครับผมหรือหลายๆคนชอบล้อกันนะครับว่าเป็น Regalis Garcia Gandare เวอร์ชันของ deck Icon Clan นะครับการ์ดใบนี้มีเทคก็คือการ์ดใบนี้สามารถเล่นจาก drop ได้ครับและเมื่อเล่นการ์ดใบนี้ครับ vanguard ของเราต้องมี Icon Clan อย่างเดียวเท่านั้นครับถ้า vanguard ของเราครับมี Persona Ride ครับและเราไม่เคย ride ใน turn นี้ครับ move การ์ดใบนี้ออกจากเกมครับและเราสามารถ activate Persona Ride ได้ครับและจนจบ turn นี้ครับเราจะไม่สามารถ ride ได้ครับและก็ไม่สามารถ activate Persona Ride ได้ครับผมแล้วก็ text con ครับจากมือหรือ drop ครับถ้าเกิดการ์ดใบนี้ถูกทิ้งเป็นค่า cost ในการ stride จากบนมือครับและถ้าเกิดการ์ดใบที่เราเอาการ์ดใบนี้ไปทิ้งเป็นค่า cost ในการ stride ครับไม่ได้ระบุชื่อการ์ดใบนั้นครับแล้ว vanguard ของเรานะครับมี Icon Clan ครับคุณสามารถที่จะ remove การ์ดใบนี้ครับจากมือหรือ drop ออกจากเกมได้ครับเพื่อที่จะหงายการ์ดใน damage zone ได้ 1 ใบนะครับผมเอาง่ายๆเลยครับมันคือกาเชียสกันเดเร่เวอร์ชันของ Icon Clan ที่สามารถเล่นจาก drop ได้ครับเพราะว่าบางครั้งเวลาเราเล่นจอกนะครับเราต้องถือมันบนมือใช่ไหมถึงเพื่อที่จะได้มันเพื่อ activate persona นะครับแต่เนี่ยเราสามารถที่จะทิ้งมันลง drop ได้ครับแล้วก็ใน turn ของเราครับเราก็ activate มันในการที่จะ move ออกนอกเกมเพื่อ persona ride ได้นั่นเองครับผมเพราะว่า deck Alfred นะครับเป็น deck ที่แบบมันพึ่ง persona ride มากๆครับทั้ง เจ้าตัวของ Soul Saver Dragon และก็กาลาทินนะครับที่ถ้าเราเพอมาครับไอ้นี่จะ drive check ได้ไอ้นี่จะห้าม auto ได้นะครับพูดง่ายๆครับก็คือการ persona ride นะครับเป็นอะไรที่โคตรจำเป็นมากๆเลยครับสำหรับ deck นี้ครับไกหนึ่งใบครับที่โอ้โหผมพูดถึงมันบ่อยมากๆครับช่วงนี้ครับกับ Order Nebula Knight ติดไป 3 ใบครับเทคใช้ได้แค่เทคเดียวครับเพราะ vanguard ของเรานะครับไม่มีชื่อว่า Nebula Knight นะครับการ์ดใบนี้สามารถเล่นจาก drop ได้ครับเมื่อได้การ์ดใบนี้ให้เอาการ์ดใบนี้ไปบายครับแล้วก็เลือกกดเทคอย่างใดอย่างหนึ่งครับซึ่งใช้ได้แค่เทคเดียวนั่นแหละครับก็คือเปิด top deck 7ใบครับแล้วเลือกการ์ด1ใบครับที่มีเกรดเท่ากับหรือน้อยกว่า van ของเราที่เป็น unit card นะครับ call ลงช่อง rear guard จากนั้นสับกองครับเป็นใบช่วยปูบอร์ดของเรานะครับเผื่อที่เราจะหาแบบตัว boost อย่างเงี้ยอย่างโคโค่เซลกออนอะไรเงี้ยครับแล้วก็เล่น Order Nebula Knight นั่นเองนะครับผมต่อมาในส่วนของ trigger ครับก็ได้แก่ over อย่าง Eidos Pharaoh ครับได้เจอปุ๊บครับเลือก unit ของเรา1ใบ unit นั้น critical บวก1และเลือกการ์ดจาก drop ของเรา1ใบกลับขึ้นมือได้ครับเป็น critical ใบที่ 9 ของเรานะครับคริยัสโซครับติดไป 4 ใบครับเมื่อจบ battle ที่ unit นี้ทำการ boost ครับเอาการ์ดใบนี้เข้า soul และเลือก unit ของเรา1ใบบวก 2,000 ครับคริวานิลาครับติดไป 4 ใบครับผม front shield 20,000 ติดไป 3 ใบครับคอนการเดียนครับถ้า vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรด3หรือสูงกว่า shield ปัดเพิ่ม 5,000 เป็น shield 20,000 ครับฮิววานิลาครับติดไป 2 ใบ และสุดท้ายก็คือฮิวกันเวฟติดไปอีก 2 ใบครับเมื่อเข้าสู่ช่อง guardian ครับและถ้าเกิด unit ที่ตีมาตีเป็นครั้งที่ 2 ขึ้นไปครับ unit นี้ shield ปัดเพิ่มอีก 15,000 เป็น shield 25,000นะครับผมเหตุผลที่เล่นเป็น front นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปใน deck profile Alfred รอบที่แล้วครับก็คือ Alfred มันเป็น deck 5 wave ใช่ไหมแล้ว van ตีเสร็จมันลุกใช่ไหมครับก็คือจะมอบพลังแรงพลังควายให้กับอัลเฟรดทั้งที่มันตีแรงอยู่แล้ว และยิ่งการมาถึงของเจ้าอัศวินผู้โดดเดี่ยวแกนสล็อตครับยิ่งทำให้อัลเฟรดนะครับตีแรงยิ่งขึ้นไปอีกครับส่วนอีดอสฟาโรครับก็เราจะมาหยิบการ์ดขารับต่างๆครับไม่ว่าจะเป็น PG หรือตัวทำเกมต่างๆนะครับก็เลยติดเป็นอีดอสฟาโรไว้ส่วนฮิวกันเวฟครับเพราะเนื่องจาก deck wave ช่วงนี้ครับมันก็ meta เดิมๆครับไม่ว่าจะเป็นวาจิรัวฮารุรุมิโนวาครับก็ติดฮิวกันเวฟไว้ก็ช่วยกันตายให้กับอัลเฟรดได้ระดับหนึ่งนะครับผมนี่แหละครับก็คือ deck profile ของอัลเฟรดของผมนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวมาดู combo กันเล่นแล้วกันครับว่ามันจะเฟียวเงาะแค่ไหนครับ โอเคนะครับก็มาเข้าสู่ช่วงสาธิต combo การเล่นกับผมทีมอีกแล้วนั่นเองนะครับผมแน่นอนว่า deck อย่างอัลเฟรดครับผมแนะนำให้เริ่มก่อนดีกว่านะครับผมถึงแม้ Effective ตอนเริ่มหลังมันจะเยอะกว่านะครับแต่ว่าผมกลัวตายก่อนนะครับแนะนำเริ่มก่อนดีกว่าครับมาจั่วกันหนึ่งใบโหได้เพอร์อัลเฟรดนี่ถือว่าเรารอดไปครึ่งทางแล้วครับทิ้งเนบิวล่าไนท์ครับแล้วก็ ride เป็นเทนควีเลียและผ่านครับจากนั้นเราก็เข้าสัก dam หนึ่งครับโอ้โหตัวไง dam เราไปซะแล้วครับแล้วก็จั่วชาร์จ3 Energy ก่อน ในเคสนี้เราทิ้งคลิไปก็ได้ครับปุ๊บแล้วก็ทำการ ride เป็นร่างอวตารของฉันครับ Blaster Blade ครับจากนั้นครับ skill ของเทนควีเลียครับอ่ะเราโชว์เกรดต่างกัน 3 เกรดก่อนแน่นอนว่า Alfred Blaster Blade อ่ะแล้วก็โคโค่แล้วกันฟึบเปิด top deck 5 ใบครับ 1 2 3 4 5วิเซลกอนครับเรา call เซลกอนลงมา จากนั้นสับกองครับ จากนั้นครับ skill ของ Blaster Blade ครับ CB1 retire rear guard อีกฝ่าย1ใบ retire ไม่ได้ได้จั่ว1เก็บไว้ก่อนนะครับไม่รีบครับก็ตีไปเลยครับ23 vanguard ครับเช็คครับตรงไหน dam ครับแล้วก็ skill เซลกอนบึ้มตัวเองครับ top 2ครับ เซลกอนขึ้นเยอะมากครับหนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบใต้กองเลยนะครับผมจากนั้นครับเราก็เข้าไปสัก2 dam ครับโอ้ PG ครับโอ้ยเนบูล่าไนครับจากนั้นครับเข้า turn ครับ stand and draw ชาร์จ3 energy ครับผมในเคสนี้ครับเราขายของใหม่ก่อนครับทิ้งแกนสล็อตครับผม แล้วก็ไรครับเป็นราชาอัศวินอัลเฟรดครับ skill แกนสล็อตครับเตะกับใต้กองครับ แล้วก็ search Blaster Blade นะครับผมอยู่ไหนนะครับอยู่นี่แหละครับจากนั้นสับกองครับ กด skill ของอัลเฟรดเลยก็ได้ครับจ่าย3 Energy ครับผม ค้นหา Royal Paladin 1ใบครับเรา call เป็นเซโร่ครับ แน่นอนว่า text ห้าม auto ยังใช้ไม่ได้ครับเราก็ใช้เทคจั่วฟรีไปเลยนะครับจั่วจั่วแกนสล็อตครับดีหน่อยจะได้ขายของครับเรา call เซลก็ออนเซลก็ออนนะครับแล้วก็ตัวไง dam ครับ skill ของตัวไง dam ครับ ฟึบ soul blast 2ครับปึ๊บ หงายดึง damage ครับ แล้วเราก็จะเข้าสู่ช่วง Battle Phase นั่นเองนะครับผม skill ของอัลเฟรดครับแน่นอนว่าเรามี rear 5ใบครับก็ปัดมันไป10,000นะครับแล้วก็ตีเลยแกนสล็อตตีครับแน่นอนว่าเราเริ่มก่อนครับวันนี้ไฟยังเป็นเกรด2อยู่ก็จะบวกแค่10,000ครับเป็น23ครับแล้วก็อัลเฟรดตี skill ของอัลเฟรด CB1 ครับเพราะว่าเราเพิ่งหงายไปแนะนำว่า Order Nebula Knight แล้วกันนะครับปุ๊บ ลุกมาครับผมก็จะเป็น23 2ได้ครับ First check คินะครับในเคสนี้คือแกนสล็อตเรามี cri อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราออเซโร่ไปก็ได้ครับปุ๊บนะครับจะได้ pressure นะครับกดดันนะครับ second check เอ้ย order legalit นะครับผมข้างเซโร่ตีก่อนครับเพราะมันเบานะครับ skill เซลกอนก็จะปัดอีก 5,000 ด้วยครับเรามี rear เยอะกว่าเขานะครับ ก็จะออกอยู่ที่ 25 33 ครับ skill เซลกอน top 2ครับ1ใบขึ้นมือ1ใบใต้กองครับ จากนั้นครับแกนสล็อตตีครับ skill ของแกนสล็อตครับอ่ะเราปัดคิไปนะครับเซลกอนก่อน top 2 1ใบขึ้นมือ1ใบใต้กองครับ แล้วก็แกนสล็อตเตะกับใต้กอง เอาบัตเตอร์เบดนะครับจาก soul หรือ drop ขึ้นมือนะครับผม ซึ่งในเคสนี้เรา ยอมหยิบจาก soul ก็ได้ครับเหตุผลที่ผมเลือกหยิบจาก soul ขึ้นมือนะครับเพราะว่าเรามีบัตเตอร์เบดอยู่บนมือแล้วไงแล้วเรามีโคโค่นะครับยังไงเราก็ยัดบัตเตอร์เบดกลับมาได้อยู่แล้วครับก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะผมกาดไปนะครับอ่ะกาลทินตายนะครับเพราะว่าเขาไม่อยากให้เรานี่นะครับอ่ะแล้วก็ PG ทิ้ง จอกฉุกเฉินของเราไปนะครับแล้วก็ประกาศไปนะครับผมแล้วก็บัตเตอร์เบดสักใบหนึ่งฟึบและแน่นอนว่าเราขายของใหม่ด้วยครับอ่ะเสร็จจากหลังนะครับบอร์ดศูนย์นะครับแล้วก็ damage check ไปอุ้ย heal นะครับคีนะครับผมอ่ะฟึบไปสมมติว่าเราฮิลไม่ได้แล้วกันแล้วเข้า turn นะครับ stand and draw ชาร์จ3 energy ครับ persona ไดครับ จั่วกันหนึ่งใบแถวหน้าปัดเพิ่มอีก 10,000ครับโอ้โหเมื่อกี้โจ over เห็นแวบๆนะครับเศร้า ปึ๊บปึ๊บนี่โคโค่ครับ ยัดบัตเตอร์เบดไปเลยนะครับผมปึ๊บ top 2ครับ ในเคสนี้เรามีทั้งเซลกออนกับโคโค่กันเหรอ แล้วก็เอาเซลกออนขึ้นแล้วก็โคโค่เข้า soul ครับ แล้วแนวโคโค่ตัวนี้ก็จะปัดอีก 5,000 ครับจะเห็นได้ชัดครับว่าตอนนี้เราก็มี soul ฟรีแล้ว 2 ใบนะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆครับแน่นอนว่าในมือเราตอนนี้มีโซเซเวอร์กับเซโร่นะครับแต่ว่าในเคสนี้เราอยากจะขายของนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปครับเพราะฉะนั้นเราจะกดเทคของอัลเฟรดครับ จ่าย3 Energy แล้วก็เรียกแกนสล็อตลงมาครับผม จากนั้นสับกองครับ เอาจริงๆ ถ้าไม่ขายของเนี่ยผมแนะนำ call โซเซเวอร์นะครับ call โซเซเวอร์ลงมาครับ เราได้ออเดอร์เนบูล่าไหนครับขายของนะครับผม ชึบ move ครับ ดูซิว่าเราจะเจอไอ้นี่ไหมนะครับ ตัวยืนหลังดีๆนะครับ5 6 7นะครับเซโร่ก็ได้อะเรา call เซโร่มานะครับผม แล้วว่าเทคเซโร่ครับเมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard ครับผม ถ้า van เราเป็น Royal Paladin นะครับผมและไม่มี rear ชื่อเหมือนมันในสนาม เราสามารถที่จะจ่ายจี้ได้หรือ CB นะครับผม ซึ่งในทีนี้บ้านเราเหลือก็จริงนะครับ แต่ว่า ผมจ่ายจี้แล้วกันนะครับผมเผื่อ เรายังมี turn หน้าอยู่ครับจั่วหนึ่งจั่วไปโคโค่นะครับถือว่ามือดีใช้ได้นะครับ แล้วก็ call เซลกอนมาครับฟาร์มของนะครับ ทีนี้เราก็จะเข้าสู่ช่วง Battle Phase ครับ skill ของ Alfred ก่อนครับบวก 2,000 บวก 2,000 นะครับ มีบอร์ด 5 ใบครับ บวกหมื่นนะครับ แล้วก็ van อีกฝ่ายเป็น 3 นะครับ บวก1 cri ครับ แล้วก็ skill ของโซเซเวอร์ครับ CB1 ครับ เราเพิ่มมานะครับ all board ปัดอีก 5,000 ครับ ก็ทั้งโคโค่เซลกาออนนะครับอ่ะสมมุติว่าเซลกาออนเรามี rear เยอะกว่าเขาครับ ปัดเป็นหมื่นไปเลยนะครับ แล้วก็แกนสล็อตครับปัดอีก 5,000 แล้วก็โซเซเวอร์ปัดอีก 5,000 และจากเทคมันเองปัดอีก 5,000 นะครับผม ให้เจ้าโซเซเวอร์ตีก่อนครับ 33,000 ครับ แกนสล็อตตีแน่นอนว่า van อีกฝ่ายนะครับเป็นเกรด 3 แล้วก็จะปัดอีก 15,000 ครับ 28 38 43 ครับ โคตรแรงครับ จากนั้นครับอัลเฟรดสตีครับ เออ เมื่อกี้ผมลืมนะครับ อ่ะโซเซฟปัดอีก 5,000 ด้วยครับ ตี CB1 ครับ ลุกหน้า 2 ใบครับ ปุ๊บปุ๊บ ทีนี้ van ก็จะออกอยู่ที่ 38,000 2 cri 2 drive ครับ First check Second check ครับบอร์ดคู่ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เรายังมีโอกาสแก้ตัวจากเจ้าโซเซเวอร์ตัวนี้ครับ แล้วถ้าเกิดสมมติว่าอีกฝ่ายนะครับ drive move นะครับ เจ็บ trigger นะครับโคโค่ก็จะปัดอีกหมื่นด้วยนะครับผมอ่ะผมปัดไปเลยนะครับ แล้วก็ให้โคโค่นะครับ boost ครับ แล้วก็โซเซฟตี้แล้วก็ skill ของโซเซเวอร์ครับ โดนลุกจากความสามารถของ vanguard ของเรานะครับ อย่างอัลเฟรดเรา soul blast อัลเฟรดทิ้งไปครับ drive check ได้ครับ เช็คเป็น cri ครับ โยนให้แกสล็อตไปให้หมดเลยก็ได้ครับปึ๊บ แล้วก็แกสล็อตตี้นะครับผม นั่นหมายความว่าแกสล็อตอ่ะผมปัด 15,000ไปแล้วนะครับ แล้วก็เทคมันอีกบังคับปัด1 cri ครับมันจะออกที่ 30,000 50,000 63,000 71,000 3 cri นะครับผม และจากเทคของแกสล็อตเองเตะกับใต้กอง แล้วก็คุยบัตเตอร์เบดนะครับผมปุ๊บ ขึ้นมือไปครับ นี่ด้วยเซลกออนนะครับ ลืมไปเลยปุ๊บ top 2ครับ โอ้โห ใต้กองนะครับผม เราถือแกนสล็อตอยู่บนมือแล้วไงหนึ่งใบก็คือ keep ไปก็ไม่คุ้มนะครับผม อ่ะ นี่แหละครับก็คือ combo ของ deck อัลเฟรดนะครับ โดยรวมก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับสำหรับ deck อัลเฟรดในรอบนี้ครับ เพราะว่าด้วยการมาถึงของแกนสล็อตนะครับที่เป็นตัวตีนะครับมันก็จะสามารถวนทุก turn ได้ครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนั่นเองครับผมสำหรับอัลเฟรดในยุคนี้ครับที่ มีแกนสล็อตครับที่เป็นตัวตีที่แบบปัด cri ได้นะครับโอเคนะครับ เป็นไงบ้างครับกับ deck profile ของ Alfred ของผมนะครับที่ได้รับการเสริมทัพจากแกนสล็อตให้มันตีแรงยิ่งขึ้นครับโดยรวม deck ของผมผมรู้สึกว่ามันก็ยังมี bug อยู่นะครับกับการที่เราใส่เทนควิเลียใน ride deck ครับซึ่งหลายๆคนสามารถเอามาแก้ได้ครับโดยการใส่มารอนเข้าไปใน ride deck แทนเทนควิเลียนะครับแต่ว่าด้วยความที่ deck ผมเกรดหนึ่งมันเยอะไงก็เลยมองว่าเล่นเทนควิเลียมันตอบโจทย์กว่าครับแต่แน่นอนว่ามันก็ได้กับการที่เวลาเราจะทิ้ง ride แกนสล็อตนะครับเราอาจจะต้องจำเป็นต้อง keep มันค้างไว้ turn หนึ่งด้วยนะครับซึ่งก็แอบเป็นข้อเสียเล็กๆน้อยๆเหมือนกันครับสำหรับ deck Alfred นะครับแต่แน่นอนครับว่าแกนสล็อตมาก็ถือว่าเป็นข้อดีของ deck Alfred อย่างหนึ่งครับด้วยความที่มันเป็นตัวตีที่ถ้าเรากดให้มันบวก1 cri นะครับก็ตี2 cri เสร็จมันก็จะเตะกลับใต้กองหยิบ Blaster Blade จาก soul หรือหลุมขึ้นมือใช่ไหมครับมันก็เหมือนกับว่าเรา loop ตัวตีนะครับเพื่อจะ call มาได้เรื่อยๆนั่นเองครับผมซึ่งเพิ่ม option ในการเล่นอย่างมากครับเผื่อว่าแบบเราไม่อยากเล่นเซโร่อย่างเงี้ยเราก็ call แกนสล็อตที่เป็นตัวตีที่ free cost ออกมาได้นั่นเองผมเรียกได้ว่าเป็นหนึ่ง option ที่ดีเหมือนกันนะครับผมในการเล่นเจ้า Alfred ใน patch นี้ครับโดยรวมถ้าผมให้คะแนนผมรู้สึกว่าผมชอบ deck Alfred ใน patch นี้มากกว่ามาเจนครับผมว่ามาเจนมันเบาไปหน่อยครับในยุคนี้ถ้าเกิดใครอยากเล่น Royal Paladin ผมแนะนำว่าเล่น Alfred ดีกว่าครับจะเห็นได้ชัดเลยว่าเล่น Alfred นะครับมันตี5 wave แต่ก็เป็น5 wave ที่แรงและก็เสถียรกว่า Majesty ครับก็นั่นแหละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย